สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน และพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีแบบบ้านสวยๆมาให้เพื่อนทุกคนได้รับชมกัน เป็นแบบบ้านชั้นเดียว คอนเทมโพรารี โทนสีฟ้าขาว 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องรับแขก ซึ่งขนาดตัวบ้าน กว้างประมาณ 12 เมตร ลึกประมาณ 11 เมตร พื้นที่ใช้สอยประมาณ 110 ตารางเมตร ตัวบ้านสร้างขึ้นที่จังหวัดอ่างทอง เพื่อนๆคนไหนที่ชอบสไตล์แบบนี้ ลองมารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้มีหลังคาลักษณะทรงปัญญา สไตล์คอนเทมโพรารี ภายนอกตัวบ้านเน้นโทนสีขาวเทา เป็นสีที่นิยมกัน แต่งด้วยสีคราม แบบเรียบ และผนังแบบใช้เทคนิคการเสาะร่องสีขาว ทำให้ดูแปลกตา ถือว่าสวยไม่ซ้ำใครเลยนะคะ มีการเลือกใช้ประตูและหน้าต่างบานกระจก ทำให้ตัวบ้านเพิ่มความทันสมัยมากขึ้น ตัวฝ้าข้างนอกนั้นใช้เป็นแบบรูระบายอากาศ ช่วยให้บ้านเย็นขึ้น ด้านหน้าของตัวบ้านทางด้านนี้ ตกแต่งด้วยแบบเรียบ สีคราม และหินตกแต่งด้านล่าง เพิ่มความลูกเล่นให้กับผนังมากขึ้น จะสังเกตได้ว่า ตัวบ้านยกพื้นเล็กน้อย ทาสีขอบพื้นด้วยสีคราม ตกแต่งด้วยบัวขอบปูนสีขาวด้านล่าง พร้อมกับเทพื้นคอนกรีตรอบตัวบ้าน เพื่อกันเปื้อน และสามารถทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย มาดูมุมหน้าบ้านกันบ้างนะคะ กุเสาด้วยหินตกแต่งด้านล่างแบบเดียวกับผนัง มีการติดไฟกิ่งรอบนอกเพื่อช่วยส่องตัวบ้าน ให้สว่างมากขึ้น พื้นเฉลียงและบันไดปูด้วยกระเบื้องสีน้ำตาลอ่อนๆ บริเวณด้านข้างของตัวบ้าน ทางฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นห้องนอน ผนังด้านนอกเน้นใช้โทนสีเทาขาว และตกแต่งด้วยสีครามแบบเดียวกับตัวด้านหน้าของบ้าน ภาพนี้เป็นภาพที่กำลังก่อสร้างด้านหลังบ้านอยู่นั้น ใช้การตกแต่งแบบเดียวกัน มีหน้าต่างด้านหลังห้องนอนขนาดใหญ่ ช่วยรับแสงเข้าไปภายในห้อง และนี่ก็คือส่วนของหลังบ้านกำลังทำประตูทางออกจากส่วนของห้องครัวที่อยู่ด้านหลัง เพื่อความสะดวกสบายต่อการใช้งาน กลับมาที่ประตูทางเข้าหลักของด้านหน้าบ้าน เลือกใช้ประตูบานกระจกสไลด์แบบเปิดออกสองข้าง ช่วยให้ภายในตัวบ้านดูสว่าง เมื่อเข้ามาก็จะมีห้องโถง ดูโล่งและกว้างขวางมากๆ ผนังมีการตกแต่งแบบเรียบ โทนสีเหลืองครีม เก็บรายละเอียดผนังด้วยบัวพื้นสีน้ำตาล ปูกระเบื้องพื้นสีขาวลายเทาอ่อนๆทั่วห้อง ด้านบนเพดานใช้ฝ้าหลุม ประดับโคมไฟกลางห้อง และไฟดาวไลท์ช่วยส่องสว่าง มีผนังเรียบด้านซ้ายของประตูทางเข้าหลักสำหรับเป็นฉากวางชั้นทีวี หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในห้องก็ได้ ประตูห้องต่างๆ เลือกใช้ประตูไม้สีน้ำตาลเทา ด้านซ้ายสุดเป็นส่วนของห้องครัวของตัวบ้าน ถัดมาด้านขวามือเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านหลัง และส่วนของห้องน้ำของตัวบ้าน ในส่วนของประตูที่อยู่ทางขวามือนั้น เป็นส่วนทางเข้าของห้องนอนใหญ่ เราเข้ามาดูห้องนอนใหญ่กันนะคะ เป็นห้องที่โล่งกว้างมากๆ เลือกใช้โทนสีผนัง และกระเบื้องแบบเดียวกับห้องโถงด้านนอก หน้าต่างอีกฝั่งเป็นแบบสีช่อง สามารถเปิดรับลมและชมวิวด้านหน้าบ้านก็ได้ ตัวฝ้าเพดานเป็นแบบเรียบสีขาว ติดไฟดาวไลท์เพื่อช่วยส่องสว่าง ที่สำคัญห้องนี้ยังมีห้องน้ำส่วนตัวอยู่มุมด้านหลังห้องด้วยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆ ห้องน้ำห้องนี้ก็แต่งแบบเรียบง่าย ภายในห้องน้ำกุด้วยกระเบื้องผนังสีทูโทนขาวดำ มีช่องลมด้านบนช่วยรับแสงและระบายอากาศ มีการปูกระเบื้องพื้นลายไม้สีเทาที่พื้นห้อง ก่อผนังกั้น ส่วนที่อาบน้ำเอาไว้ด้านใน เพื่อแยกพื้นที่เปียกกับแห้ง เรามาต่อกันที่ห้องนอนที่อยู่ส่วนของด้านหลังกันนะคะ มีการเลือกใช้โทนสีเหลืองครีม เป็นแบบเรียบทั้งห้อง มีหน้าต่างและผนังด้านหลังช่วยรับแสงและลมช่วยระบายอากาศทางด้านใน และห้องนอนห้องสุดท้าย ห้องที่ 3 เป็นห้องนอนที่อยู่ด้านหน้าตัวบ้านอีกฝั่งหนึ่ง ภายในห้องมีหน้าต่างที่ผนังด้านหน้าและด้านข้าง ช่วยให้ห้องดูโปร่ง หน้าต่างห้องนี้เลือกใช้เป็นแบบบานกระจกสี่เหลี่ยมทรงสูง ใช้ได้ทั้งแบบบานเลื่อนแบบเปิด และแบบบานกระทุ้ง เหมาะสำหรับการใช้งานมากๆเลยค่ะ ห้องนอนนี้ก็มีห้องน้ำส่วนตัวภายในห้อง เลือกใช้ประตูสีน้ำตาลใกล้เคียงกับประตูห้องนอน โดยเลือกใช้แบบมีช่องลมเพื่อระบายอากาศด้านล่าง ห้องน้ำอีกห้อง กุผนังโทนสีขาว แต่งด้วยสีน้ำตาลอ่อนและเข้มที่ผนัง จัดฟังก์ชันการใช้งานไว้ทางด้านขวามือของห้อง ในส่วนของโซนที่เอาไว้อาบน้ำค่ะ ในส่วนของห้องครัวของตัวบ้านหลังนี้ ตกแต่งแบบเรียบง่ายมากๆ เป็นห้องโทนสีขาวแบบเดียวกันกับห้องโถงด้านนอก กระเบื้องพื้นโทนสีเทาอ่อนๆ ครัวเป็นครัวแบบ built-in มีตู้เก็บของด้านล่าง สามารถจุของได้เยอะทีเดียวเลยนะคะ โดยเลือกใช้แผ่นท็อปสีดำด้านบน กุผนังเหนือเคาน์เตอร์ด้วยกระเบื้องสีเทาเรียบ แถมมีหน้าต่างที่กว้าง ที่ผนังด้านซ้ายช่วยระบายอากาศภายในห้อง มีประตูทางออกไปยังพื้นที่ซักล้างด้านหลังของตัวบ้านอีกด้วย มุมด้านนี้จะเป็นด้านหลัง จากส่วนของประตูด้านหลังค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแบบบ้านหลังนี้ สร้างขึ้นมาได้คุ้มค่า เพราะใช้พื้นที่ทุกส่วนภายในตัวบ้านนั้น ได้อย่างเต็มที่ ใช้สอยได้ทุกมุมทุกฟังก์ชันเลยจริงๆค่ะ บ้านหลังนี้เป็นผลงานการออกแบบและการก่อสร้างโดย บริษัท CT Home Builder and Design จำกัด จังหวัดนนทบุรี ใช้งบประมาณการก่อสร้างอยู่ที่ 1,790,000 บาท ท่านใดที่สนใจก็สามารถดูรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ทางเราก็ขอตัวลาไปก่อน กันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ